ตำมาคงนี้
ตำทั้งไฟนี่
มันสิช่วงเขาสิตำอยากไปตำดอกมันมันสิเฮ็ดได้นี่
แกงเส้น
ไม่ตำ
ตำที่ใต้
ไปต้มห้องลากขาไปตาม
ขนของง่ายอีกแล้ว
แม่ไปสิตำบ่ตำเด้อ
พุ่นน่ะแม่ค่ะน่ะตำแน่นะลูก
ไปยี่ลุงไปตำ
ลุงมาตำ
วิถีชีวิตตำ
นี่ชีวิตตำบักหุ่งมา เอาที่ที่ตำอยู่นี่เตี๋ยจังใหญ่ไปเห็นบ่
แล้วตำเอาเจ้าเนื้อไป
อ่ะนี่มาจับคลิปนี่
ฝนเช้าหรือว่าบ่ไปเด้อแกพ่อไปแค่
อ่ะ จับไว้เลยนะ
ฝนมันเช้าแล้วก็บ่ไปละ
เดี๋ยวที่ไปตำบักหุ่ง
ไม่ที่ง่ายขึ้นไปขึ้นมาอีกบ่ไปบ่ไปสนะ
บ่ไปก็บ่ไปละกินโลก
อืมบ่ต้องไปตามรถตามนะลุงตาม
นั่นแหละบักพริกอ่ะ
เป็นแม่ค้าก็เป็นแม่ค้าเพื่อนเนี่ย
เบ็ดขวนบ่
เอาห่มมานั่ง
มาบ่ดีดอกใส่เลย
ห่มมานั่งกิน
ต้องกินเผ็ดหรือบ่เผ็ด
นิ่งล่างไปเนี่ย
ล่างละ
โคกโอ้บักโคก
แห้งด้วยล่ะ
โคกหยังมาหน่อยนี่
โอ้
เออ ใส่กล้อง
นี่ นี่คือตำบัก
ตำส้มตำตำมะละกอ
บนปฏิมันนั่งเซ็ตเดี๋ยวได้ล่ะ
ตากฝนเบิ้งฟองฟ้าฝนกะลิ้นเพราะฝนปฏินี่บ่ได้ใส่น้ำบักขามย้อน
น้ำปลาร้าก็บ่ได้ใส่
น้ำปลาร้าก็บ่ได้ใส่
รถเพิ่นก็เป็นหมองให้วางก้นโคกดีแท้วะ
อ่า
เอาหน่อย
แต่ละบักเขือเทศอ่ะ
อยู่ในถุง
เดี๋ยวเราเอา
นั่นน่ะไม่ถุง
เดี๋ยวสิเอาอัน
เปียกกระเทียมจะได้ไป
เอากาใส่น้ำไว้ถ้าถ้าเตากินกาแฟแล้ว
โอ้
มีไงเอากาแฟมาน้ำอยู่เตีย
วิถีชีวิตของคนอีสาน
บ่สิได้ข้างน้ำร้อนแหม
ช่วยกันทำมาหากิน
เอาเอา
อาหารกลางวัน
ไปแล้วพุ่นอ่ะกับพี่สมอะ
โอ้ยมีดแม่
เราไปแล้วพุ่น
ให้เราไปซะ
เดี๋ยวสิเอานี่ใส่ไว้
เมื่อกี้หน้าบ่ได้ใส่กระเทียมกระเทียมไปใส่เนื้อ แม่เมื่อกี้ฉันเห็นกระเทียมเพิ่นหอม
นี่อย่างไรฮะน่ะ
นั่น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 
ไปเล่นน้ำในกระถางน้ำในกระคู่น่ะ
น้ำอีหยัง
น้ำไปตักมาจะห่วยพุ่นละ
เอาไว้ข้างๆนี่
โอ้บ่เด้น้ำในถังน่ะ
หมอเราสิเอานี่ข้าง
น้ำในถังน้ำในถัง
แล้วแล้วก็นั่งเต้นที่แห้งไม่ใช่กินดิบแล้วก็สิว่า ก็เพิ่นเห็น
อืมแล้วสิว่าแล้วสิว่า
เอาเอาสิ
พริกหยังก็แซ่บเบิดละคันเฮ็ดแซ่บอ่ะ
มันเอาแต่นี่ยายบังกล้อง
ไอ้
ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปฝนก็ตกลิ้นลิ้นตำบักหุ่ง
ล้างมาแล้วเนาะกานี่เนาะ
โคกน้อยๆตั้งแต่บักเขือเทศก็เต็มแล้วแม่
สิให้ส่งใส่หยังกินเนาะกาแฟนี่เนาะ
สงสัยถ้วยหูบ
โอ้ยสีน้ำตาต้นต้นเหมือนเขา
คือบ่มีอัน
เอาเฟิร์นไป
อันนั้นเนาะคือบ่มีโจกเนาะเนาะ
มะนาว
อ้าวฟ้าวต
เอามันเดือดแล้วเด้ปลาหมอนะ
ำเอาเอาอันเศษใส่แม่
มะนาวคือคือ
ได้แล้ว
อืมบักกอกก็มีบักกอกอ่ะ
กอกเป็นยังมะนาวมันสิอันนั่นแล้วนะ
นั่นน่ะบักกอกอ่ะ
เผ็ดเด้พี่น้อง
เมื่อสุกมันสิมาใส่
ไปแน่มันไปมะกอกอยู่ไหนคะ อันนี้อะไรเนี่ย
ผงชูรสนั่งไงมะกอกอ่ะอยู่ในถุงอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยข้าวคั่ว
เขากลัวเขากลัวยังใต้ตอนแล้วสิว่าเป็นปูเกียร์ไอ้พวกแล้วออกมาน่ะ
อันนี้คือตำมะหุง
โอ้ยเดี๋ยวตนโคก
โอ้ตำหลายๆโคกท่อนกันเอา
ก้อนนี่ใส่เนาะบัดนี้
ท่อน
โอ้ยจะเป็น
ข้างหลังเธอน่ะ
สมบัติแท้เนาะพี่น้องดีแท้ว่า
ดีนะที่แม่ครัวหลายเนี่ย
เอาถ้วยไปตีเจี๊ยบเอาถ้วย
คือเขาแก่ร้อยล้าน
เอาบ่อุ่นตีปิ้งไก่หั่นนะเอามาอุ่นก่อนเอามาอุ่นก่อนยายตุนยายตุนเอาไก่มาอุ่นก่อนอืม
ใส่กล่องนั่นเองมันคิดว่าเป็นท่า
ไม่ที่ใส่หน่อยเลยบอก
จักเสี่ยวมาอุ่นใส่อิหยังเหล็กปิ่งกับบ่มี
เดี๋ยวใส่กระทะอัน
มันมันเหมือนมันติดตำบ่ได้ไหม
เอาใส่กระทะใส่กระทะ
ซ่อนอยู่ไหนซ่อนน่ะไปเช้าได้ไหมเห็
ย่านบ่มีแนวสดอยู่เด้อ
ซ่อนที่สดยังบ่มีซ่อน
หาเบิ่งเบิดเบิด
หนูเอามาของหนูตั้งแต่เช้าแล้วนี่
เฮ้ย
หันเดียว
ยันได้ใส่ไม้ตะเขียบอยู่เลย
บ่ได้เอามาแล้ว
ตากฝนพร้อมแล้วเจ้าอ่ะ
โทรศัพท์
ผู้ใดบอกว่านุ่งเสียผ้าทำงานก็ได้กองเขามาโลดน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้บ่มี
เสียงแทรกเข้าไปในโทรศัพท์
ตอนนี้
มื้อเช้า
ตอนนี้ก็บ่ได้ห่อเด้แม่น
โทรศัพท์เปียกบ่นี่
เปียกเอ้า
เออ
โอ้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องซิมก่อน
เออพอก็มาจังซั่นตัวของป้าเขาบ่ได้ตั้งโตเนาะ
อืม
ใช่ไป
ใส่น้ำเบิด
ตั้งก็กินข้าวอีหลีทนตัวสาวบ่ค่อยกินข้าวอีหลี
แล้วนี่ยังไม่ได้กินอีหลีเนาะ
แล้วอันนี้ปิด
เปล่าแลนมาเลยเนาะปิดตรงนี้